สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Startup Journey รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับการเดินทางของ Startup ไทย ที่ประสบความสำเร็จและขยายธุรกิจไประดับโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับ Startup รุ่นใหม่ที่กำลังจะทำธุรกิจค่ะ โลกทุกวันนี้สะดวกสบายจริงๆค่ะเวิร์นนะคะเพิ่งจะช้อปปิ้งผ่านมือถือเครื่องนี้ เพราะกลับบ้านไปของก็ไปส่งถึงบ้านพอดีเลย นี่แหละค่ะ โลกของ online shopping หรือที่เราเรียกกันว่า E-commerce ค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือผู้ที่มาเขย่าวงการ E-commerce ในปัจจุบันมีการดำเนินงานไปแล้วกว่า สี่ ประเทศทั่วอาเซียน เราไปไขความลับทางธุรกิจของ aCommerce ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใน vision ของเรานะครับทำให้ e-commerce เนี่ย easy นะครับใน Southeast Asia ไม่จีน ไม่อินเดีย ไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับเราจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เก่งที่สุดในภาคอาเซียนให้ได้
และวันนี้นะคะเหวินก็อยู่กับหัวเรือใหญ่ของ aCommerce นะคะ คุณทอมศรีวรกุล ซี อี โอ และ Co-founder ของ aCommerce ค่ะ สวัสดีค่ะคุณทอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ
โอ้โห ปกติเนี่ยเหวินคิดว่าบริษัท startup เนี่ยจะมีบริษัทเล็กๆ ออฟฟิศเล็กๆ แล้วก็มีคนน้อยๆ แต่ที่นี่นี่คือใหญ่โตมากๆ คนเยอะมากๆ อันนี้คือเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับก็จริงๆนะครับเราเป็น startup ที่เกิดขึ้นประมาณประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับก็ช่วงนั้นก็ยังเล็กอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ขยายมาถึงวันนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นโกดังงานหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในสิบห้าที่เรามีในทั่วอาเซียนอยู่ในสี่ประเทศนะครับตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ค่ะ แล้วโกดังนี้นี่มีวิธีการทำงาน มีขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างอะคะ
วิธีการทำงานหรือระบบการทำงานคือคือเหมือนกันเลยนะครับคือเราจะมีลูกค้าที่ให้เราช่วยเขา
อืมค่ะ
ทำเรื่อง บี ทู ซี นะครับคือขายไปถึงผู้บริโภคแล้วก็
ค่ะ
บี ทู บี ด้วยเพราะอาจจะเห็นสินค้าที่นี่จะเป็นล็อตใหญ่หน่อยแพ็คใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ก็ไปขายถึง
ค่ะ
มาช่วยเขาไปถึงแบบพวกร้านเล็กๆนะครับ wholesaler reseller ด้วยนะครับแต่ที่นี่นะครับคือระบบที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าส่วนกลาง
อืมค่ะ อืม
ที่ ลูกค้าเนี่ยสั่งของผ่านช่องทาง e-commerce ที่ไหนก็ได้นะครับตรงนี้แล้วก็ออเดอร์เนี่ยก็เราเราใช้ระบบรวมออเดอร์นะครับมาที่นี่นะครับจากจากที่นี่ก็จะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะมีทีมงานนะครับที่พอออเดอร์เข้ามาเนี่ยเขาก็จะไปวิ่งนะครับไปเก็บ
อืม
ของนะครับใส่ใส่
ค่ะ
cart นะครับแล้วก็เอา
ค่ะ
cart
เหมือนไปช้อปปิ้ง
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับเนี่ยครับแล้วก็เอาเอา
<laughs> ค่ะ
cart เนี่ยมาที่ station นี้นะครับแล้วก็จะ
ค่ะ
pick pack ให้ตามสัญญากับลูกค้าแล้วกันนะครับว่าบางบางอย่างเนี่ยต้องแบบว่าผูกโบก็มีใส่ใส่การ์ดก็มีนะครับ customize ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จากนี้ก็จะพอ
ค่ะ อ๋อ customize ให้ด้วย ค่ะ
pick pack เสร็จแล้วนะครับก็จะกองไว้คอยให้
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าเป็น partner ที่ขนส่งให้เรานะครับจนถึงบ้านหรือว่าจนถึงร้านเนี่ยนะครับมารับของจากเราแล้วก็ไปส่งต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับประมาณนี้เราเราก็มี fleet ของเราเองด้วยที่จะทำในการส่งของเราเองโดย customize เหมือนกัน
ค่ะ
ก็มีนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเราจะอาศัย partner นะครับในการส่งของให้เรา
อืม ค่ะ การที่ startup ที่มีโกดังขนาดใหญ่และใช้บุคลากรจำนวนมาก จะขยายไปต่างประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าจะมีวันนี้ได้ล้วนเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์จาก สี่ startup ที่ผ่านมาค่ะ
ธุรกิจอันแรกนะครับช่วยธุรกิจเล่นโฆษณาหรือทำการตลาดได้บนออนไลน์ผมก็มีน้องคนหนึ่งที่ทำเทคโนโลยีเป็นนะครับเรื่องที่แบบว่าเอาโฆษณาที่เป็น flashy บน banner นะครับหรือว่าเป็นโฆษณาที่จะผ่านบนจอได้นะครับเต็มจอแล้วก็หายไปนะครับคอนเซปต์นั้นโอ้โห เรียกว่า banner ad หรือ floating ad ตอนนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับบริหารธุรกิจอันนั้นให้กับ เอ็ม เอส เอ็น ตอนนั้นนะครับแล้วก็จากประเทศไทยก็ขยายไปฟิลิปปินส์นะครับแต่ตั้งแต่แรกในธุรกิจแรกก็ รู้อยู่แล้วว่าจะต้องขยายนอกจากเมืองไทย ก็ธุรกิจที่สองก็จากอพอเราขายโฆษณาได้แล้วเรามีเทคโนโลยีของเราเรามีพื้นที่ที่เราดูแลนะครับในการวางโฆษณาแล้วเนี่ยเราสังเกตเลยตอนนั้นว่า ใน industry นะครับของเราเนี่ยไม่มีเอเจนซี่เลยเอเจนซี่ผมพูดถึงแบบว่าพวก Mindshare Ogilvy อะไรพวกนี้นะครับที่เขาเก่งอยู่แล้วทางด้านแบบ ลงโฆษณาบนโทรทัศน์ช่วยแบรนด์ลงโฆษณาบน off billboard อะไรหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ได้แต่ไม่มีใครภายในเอเจนซี่ยักษ์พวกนี้ครับที่แบบเข้าใจดิจิทัลเราก็เลยตอนนั้นเปิด Digital Agency เป็นอันแรกเหมือนกันธุรกิจที่สามคือที่เราเรียกว่าเป็น Ad Network นะครับที่เอา ประมาณสัก สามพัน กว่าเว็บไซต์ในอาเซียนนี่มารวมกัน นะครับมารวมกันแล้วก็เราก็ดูแลโฆษณาให้เขานะครับคือหมายความว่าเจ้าของเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยเขาอาจจะแบบเป็น entrepreneur แบบว่าเนี่ยชอบเขียนข่าวหรือชอบเป็นบล็อกเกอร์หรือทำอะไรให้สร้างความบันเทิงให้ผู้อ่านใช่ไหมครับอันนี้แต่เขาอยากจะทำแค่ธุรกิจอันนั้นนะครับแต่รายได้ของเขาจะมาจากไหนรายได้ของเขาจะมาจากการวางโฆษณา ที่ปัจจุบันเห็นใช่ไหมครับแต่ละไซต์นี่จะมีการวางโฆษณาหมดเลยแต่ปัจจุบันนี้ Google คุมหมด ส่วนมากนะครับอันนี้ แต่ตอนนั้นอ่ะปี สองพั หก นะครับตอนนั้นเราเป็นเจ้าแรกที่ aggregate หรือเอาเอาเอาเว็บไซต์ต่างๆ มารวมกันนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีของเราในการยิงโฆษณาเข้าไปแต่ละเว็บหมดเลยในอาเซียนนะครับธุรกิจที่ สี่ ที่ประกอบเองก็คือเป็นบริษัท ชื่อ Ensogo นะครับตอนนั้นก็น่านะครับเห็นว่าประเทศอื่นเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เกี่ยวกับ e-commerce เนี่ยเราก็เลยเอาคอนเซปต์ของประเทศอื่นจากอเมริกานะครับจากยุโรปเนี่ยมาประกอบที่นี่เราก็เลยพอพอ launch Ensogo เสร็จแล้วก็เนี่ยครับความสำเร็จในไทยดี ก็เลยรีบขยายอีกเหมือนกันไปประเทศอื่น นะครับไปฟิลิปปินส์ไปอินโดนะครับทันที อันนั้นคือรีบขยายภายใน หนึ่ง ปีเลย เพราะเรารู้แล้วว่า secret ของความสำเร็จของของธุรกิจแบบนี้เนี่ยคือ speed ใช่ไหมครับแล้วต้องเพราะตอนนั้นมี Groupon ที่จะเข้ามาจากอเมริกา เราก็เลยบอกว่าถ้าเราไปไปเอา สาม ประเทศอันนี้ก่อนนะ อันนั้นคือเขาจะไม่มีสิทธิ์มาคุมเราได้ เราก็เลยภายใน หนึ่ง ปี สาม ประเทศพร้อมกัน
ข้อสังเกตที่สำคัญคือถึงแม้ว่าทุกธุรกิจที่ผ่านมาของคุณทอมจะเน้นการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ แต่ทุกธุรกิจล้วนเกิดขึ้นที่ไทยค่ะ
คือแต่แต่ภูมิใจอะครับว่า เป็นเป็นตลอดนะครับเป็นบริษัทไทย นะครับประกอบจากไทยก่อนนะครับแล้วค่อยขยายไปต่างประเทศตลอด กลับไปมองแล้วว่าทำไมไทยนี่พิเศษสำหรับเรา จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรานะครับ investor ก็ชอบด้วยนะครับที่แบบว่า startup ที่จะเริ่มต้นจากประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่คือประเทศไทยเนี่ยมัน unique หน่อยที่แบบว่า infra ดีนะครับอินเทอร์เน็ตกำลังดี speed นะครับกำลังดีผู้บริโภคนะครับพฤติกรรมก็ดี นะครับอันนี้นะครับวิธีการใช้เนี่ยขนาด Facebook ไอ จี อะไรพวกนี้เนี่ยประเทศไทยยังนำอยู่เลยตอนนี้นะครับคือมัน มาพิเศษตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นภาษาด้วยภาษาที่ที่ investor เรียกว่าเป็น closed language นะครับอันนี้เพราะว่าเรามั่นใจ investor ก็มั่นใจว่าถ้าไอเดียไหนเนี่ยประสบการณ์ความสำเร็จในไทยได้ นะครับ จะสำเร็จได้ในประเทศอื่นแน่นอนนะครับ ส่วนมาก startup ที่จะเริ่มจากสิงคโปร์เนี่ยท่านถ้ามองว่าเขาสำเร็จไหมเวลาจะขยายไปประเทศอื่นนะไม่ค่อยสำเร็จ เพราะสิงคโปร์มันง่ายเกินไป นะครับเวียดแต่เวียดนามนี่มันยากเกินไป ประเทศไทยมันอยู่ตรงกลางนะครับมี challenge บ้างแต่มี infra ที่กำลังดีนะครับก็เลยไอเดียที่เกิดจากที่นี่ได้นะครับน่าจะมีประสบการณ์สำเร็จ ขยายไปประเทศอื่น
จากสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าปัจจุบันคนไทยใช้อินเทอร์เน็ต หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยจึงได้ก้าวเข้ามาเป็นอันดับที่ สิบแปด จากค่าเฉลี่ยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของประชากรทั่วโลก นอกจากนั้นยังพบว่าคนไทยใช้โซเชียลมีเดียมากเป็นอันดับ เจ็ด ของโลก ด้วยสัดส่วน หกสิบเจ็ เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศ โดยใช้ ไลน์ เป็นอันดับสองของโลก Facebook มากเป็นอันดับเก้าของโลก และมีผู้ใช้บริการซื้อสินค้าออนไลน์เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลของไทยที่ดี จึงเป็นเหตุผลให้ startup ที่จะขยายไปในอาเซียน มักเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อนเสมอค่ะ
แพ็คของละนะครับ
ค่ะ คือมันนี้ต้องใส่เข้าไปไหมคะ
เป็น เข้าไปแล้วก็เอาใส่กล่อง
กล่อง ใส่กล่องแล้วเดี๋ยวต้อง คะไม่
ว่าของคือในกล่องนี้มันคือกล่อง
คืออะไร
นะครับก็คือแล้วก็คืออะไรแพ็ค
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ก็จะส่งต่อเลยถึงบ้าน
ส่งต่อค่ะ ฝากแพ็คต่อด้วยค่ะ ว้าย ตาย
ก็ที่นี่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของ e-commerce นะครับที่ตอนแรกเราประกอบ
ค่ะ
e-commerce เนี่ยเป็นธุรกิจทำโลจิสติกเลยอย่างเดียวเพื่อ
ค่ะ
e-commerce
ค่ะ
นะครับตอนนั้น เพราะว่า จากประสบการณ์เองที่เคยวิ่งธุรกิจที่เป็นเจ้าของ e-commerce ด้วยใช่ไหมครับพอมีจำนวนออเดอร์เนี่ยขึ้นมาเยอะๆเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้เลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะตอนนั้นบริการแบบขนส่งไปถึงบ้านผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ค่อยมี
ค่ะ
นะครับ แม้แต่ใครที่มีก็แพงมากแล้วก็ช้ามากนะครับจนถึงแบบว่าถ้าเราไม่แก้ไขตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
e-commerce ก็จะเดินเดินการไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนนั้นก็เราก็เอามาช่วยบริษัทเก่าช่วย Lazada ช่วย Zalora
ค่ะ
ตอนนั้นหรือใครที่กำลังเริ่มทำ e-commerce อยู่ตอนนั้นเราก็เป็นเจ้าแรกที่พยายามตั้งระบบตั้งวิธี
ค่ะ
process การทำงานช่วยเขาขนส่ง
ก็ดูเหมือนว่า สี่ ธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปได้ดีนะคะ แต่ทำไมยังเกิด aCommerce ขึ้นมาอีกอะคะ
สี่ธุรกิจนั้นก็เวลา ก็ไปเรื่อยๆแล้วก็มี คนมาซื้อมา acquire ไป
อืมค่ะ
นะครับ
รูปแบบของธุรกิจในการที่เราขายไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นรูปแบบของเราปะคะ
อันนี้นะครับคือถ้าถามว่าธุรกิจแรกเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจทำนะครับแบบนั้นนะครับแต่พอธุรกิจแรกเนี่ยได้โอกาส
ค่ะ
exit หรือมีคนมา acquire เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆนะจากเริ่มต้นจนถึง
อืม ค่ะ
exit เนี่ยนะมันเป็น formula มันเป็นแบบ you know เป็นเป็นขั้นตอนใช่ไหมครับที่แบบว่าเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยถ้า
อืม ค่ะ
you มีไอเดียที่ดีนะครับแล้วก็วิ่งธุรกิจได้ดีนะครับแล้วก็แบบว่า agile ด้วยนะครับในการปรับธุรกิจนะครับประมาณนี้เนี่ยจริงๆธุรกิจตอน
ค่ะ
ถ้าถ้าธุรกิจที่ดีเนี่ยจะมีคนมาสนใจมาซื้อได้นะครับเราก็เลยพอเห็นภาพนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นธุรกิจที่สองเนี่ยเราจะทำต่อเนี่ยก็ทำ
อืม ค่ะ ทำเหมือนเดิม
สร้างเพื่อแบบเดียวกัน
ค่ะ
นะครับประมาณนี้พอสี่ธุรกิจ มองว่าขายไปแล้วนะครับ จากนั้นก็พอเห็นภาพเลยใน สิบ กว่าปีนะครับสิบ สิบ สิบเอ็ด ปีนะครับจาก สี่ ธุรกิจที่เราทำมาแล้วเนี่ย ครบ loop แล้ว เรามีความรู้สึกแล้วว่า เรารู้หมดเลยนะครับตั้งแต่ทำการตลาดยังไงใช้เทคโนโลยีบนอินเทอร์เน็ตยังไงแล้วก็ Ensogo ช่วยเราเป็นเจ้าของ e-commerce ธุรกิจเป็นครั้งแรกด้วยนะครับแต่สิ่งที่เราเจอในในใน Ensogo ที่แบบ เจ็บและ challenge มากจริงๆคือเวลาขายของนะครับนะครับแบบโอ้โหแบบบางบางสินค้าแบบมือถือหรือเก้าอี้หรืออะไรก็ได้แบบจะขายดีมากเป็นพันๆต่อวันเนี่ยนะครับ เพราะ ไม่มีใครช่วยเราได้เลยเรื่องการการทำโลจิสติก ผู้บริโภคบ่นหมดเลยโอ้โหสั่งของแล้วราคาดีสั่งของแต่แบบ มาช้าจังนะครับทำไมต้องใช้แบบ สิบถึงสิบสี่ วัน นะครับแบบนี้เพราะว่าไม่มีใครทำ รับเงินปลายทางได้ในตอนนั้นเลย นะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าตั้งพอพอออกจาก Ensogo แล้วเนี่ยเราต้องหาวิธี นะครับประกอบธุรกิจอันหนึ่งที่จะช่วยทำให้โลจิสติกของ e-commerce เนี่ยเป็นไปได้นะครับจากนั้นก็ เห็นเลยว่าเนี่ยธุรกิจนี้จะไปได้ดีนะครับเพราะว่า เราก็ solve problem อีกอีกอันหนึ่งนะครับในปีนั้นเนี่ยเราทำให้ โลจิสติกนะครับหรือ experience ของ consumer เนี่ยนะครับดีขึ้นเยอะเลย ราคาถูกลงในการส่งของนะครับ เร็วขึ้นด้วยนะครับบริการดีขึ้นด้วยรับเงินปลายทางได้ด้วยแต่นี้ต้องใช้ process เยอะต้องใช้เทคโนโลยีเยอะในการคุมแต่ตอนนั้นสนุกมาก นะครับเพราะเรารู้ว่าเรากำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับและน่าตื่นเต้นด้วยนะครับ
aCommerce Customer Care สวัสดีค่ะ
จากโลจิสติกสู่การเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของ E-commerce ของแบรนด์ต่างๆ ระดับโลก คือวิธีการของ startup ที่มีการปรับ business plan อยู่เสมอ
คือจริงๆ แล้วอ่ะด้วยความที่ e-commerce ค่อนข้างโตเร็วเนาะแล้วก็คือพอมาอยู่ในธุรกิจแบบ e-commerce ปุ๊บอะค่ะ คือบรรยากาศหรือว่าความ challenge ท้าทาย market situation อะมันมันปรับเร็วมาก เพราะฉะนั้นคือเราในฐานะที่ run e-commerce อยู่เนี่ยเราต้องดูแล้วว่าทำยังไงดีที่จะหาวิธีหรือว่าหนทางในการที่ tackle กับปัญหานั้นๆ หรือว่าทำยังไงดีที่ทำให้เราสามารถ move ได้เร็วตามเท่ากับ market คือมันมีทั้งการ design strategy ว่า step ต่อไปเนี่ยค่ะเราจะ move ไปใน direction ไหน เราควรจะใช้ strategy ยังไงในการทำตรงนั้น
ประมาณปี สองพันสิบสี่ เกือบ สิบห้า นะครับ ดี เอช แอล Kerry นะครับ FedEx ไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์อินโดไปรษณีย์ฟิลิปปินส์อะไร เจ้าที่คุ้นเคยหรือว่ามีมีประสบการณ์แบบลึกมากกับโลจิสติกนะครับเริ่มเห็นเลยว่าเฮ้ยบริษัทแบบนี้กำลังทำโลจิสติกเพื่อ e-com e-commerce นะครับเนี่ยธุรกิจเราตอนนี้เนี่ย ส่งแค่จดหมายหรือนะครับส่งแค่สินค้าใหญ่นู่นนี่นั่นเนี่ยเฮ้ยถ้าเราไม่เริ่มปรับตัวไปทำธุรกิจแบบนั้นนะ เราอาจจะเสียโอกาสได้นะครับเขาก็เลยเริ่มทำมาแข่งกับเราเลย นะครับตอนนั้นเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าอนาคตของเราเนี่ยต้องแข่งกับยักษ์แบบ ดี เอช แอล FedEx อะไรพวกนี้นะครับ ซี เจ นะไม่มีทางหรอกนะเพราะเขาแบบมีเงินเป็นพันๆล้านเลยทำยังไงให้เราเนี่ย แบบคุมได้ทั้งทุกจุดของ e-commerce มาเลยก็ธุรกิจปัจจุบันของ e-commerce เนี่ยเราก็ช่วยลูกค้าเราทำตั้งแต่เอาสินค้านำเข้านะครับจากต่างประเทศทำ อย.ทำอะไรก็ได้ให้เขานะครับจนถึงเป็น distributor ด้วยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายให้เขานะครับก็เหมือนกันแบรนด์ในภายในไทยหรือแต่ละประเทศนี่เราก็สามารถช่วยแบรนด์ออกจากประเทศได้ด้วยนะครับก็ทุกจุดของ e-commerce รวมถึง customer service อีกแล้วก็มี call center ด้วยเหมือนกันนะครับที่ดูแลเวลาผู้บริโภคมีมีปัญหาหรือคำถามเรื่องสินค้าเนี่ยเราก็จะดูแลให้หมดเลย เพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยหรือลูกค้าเราที่เป็นแบรนด์หรือ retailer หรือใครก็ได้นะครับที่อยากจะขยายธุรกิจเขาผ่านออนไลน์เนี่ยเขา เราเป็นเจ้าเดียวตอนนี้ในอาเซียนที่เจ้าเดียวทำได้หมดเลยเขาไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยโยนให้เราทำครบ loop หมดเลยได้อันนี้ครับต้องประกอบเหมือนกับมีห้าธุรกิจ
นี่ก็เป็นที่มาที่ทำให้วันนี้ aCommerce กลายเป็น startup ที่ดูแลเรื่อง e-commerce อย่างครบวงจรให้กับแบรนด์ต่างๆ ทีนี้เรามารู้จักระบบที่ครบวงจรของ e-commerce กันค่ะ โดยหากเรามีแบรนด์ใดๆ และอยากจะทำ e-commerce ต้องมีหน้าร้านโดยการสร้าง web store ทำการตลาดดิจิทัล เพื่อกระจายข่าวสารเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ของเรา เมื่อมีคนสั่งซื้อของก็ต้องมีคนคอยจัดการร้านค้า ดูแลคลังสินค้า จัดส่งสินค้าถึงจุดหมายปลายทาง มี call center บริการดูแลลูกค้าหลังการขาย รวมถึงต้องมีกลยุทธ์ใหม่ๆในการทำ e-commerce ซึ่งหากมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาก็ยิ่งดีเลยค่ะ โอ้โห สินค้ามีหลากหลายมากเลย ตอนนี้นี่มีกี่ประเภทแล้วก็กี่แบรนด์แล้วอะคะ
ก็ตอนนี้มีประมาณ แปดสิบหก แบรนด์นะครับที่เราดูแลอยู่ตอนนี้แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นแบรนด์อินเตอร์นะครับที่อยู่ในประเทศอยู่แล้วแบรนด์พวกนี้ก็เวลาเขาอยากจะทำ
อืม
e-commerce เนี่ยเขามีความกดดันอยู่แล้วนะครับว่าต้องทำทำไมเพราะว่า ซี อี โอ global ซี อี โอ ของเขาเนี่ยของแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับ เขาตั้ง plan ไว้อยู่แล้วว่าอาเซียนเนี่ยต้อง launch e-commerce ให้ได้เพราะมีประสบการณ์ความสำเร็จที่ยุโรปที่อเมริกาที่จีนที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีแต่อาเซียนเนี่ยเขาก็จะแบบ you know บอกผู้บริหารเขาว่าเฮ้ยที่ต้องทำนะ แต่เวลาผู้บริหารในไทยหรือประเทศในอาเซียนเนี่ยโอเคได้คำสั่งว่าต้องทำ E-commerce เนี่ยอย่างแรกเขาก็จะมอง ภายในทีมของเขาก่อนนะครับเฮ้ยใครที่แบบ รู้ว่าวิธีการทำ E-commerce นี่ทำยังไง ใช่ไหมว่าแบรนด์จะต้องตั้งแผนก E-commerce ยังไง หรือว่าจะต้องรับจ้างคนแบบไหนนะหรือว่าจะลงทุนในลักษณะไหนนะครับปวดหัวเลย นะครับอันนี้มันมันลำบากมาก เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับสำหรับแบรนด์เนี่ย E-commerce เป็นแค่ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองของรายได้ นะครับ ผู้บริหารเนี่ยถ้าผมเป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ในประเทศไทยเนี่ยผมยังต้องมองอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจหลักเลยนะครับเราจะไปทำยังไงไปแบบไปโฟกัสกับไอ้ตัวที่เป็นแบบแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะไม่ไม่โฟกัสกับตัวนี้ เขาก็เลยเนี่ยเอ๊ะมีวิธีไหมมีบริษัทไหนไหมที่แบบว่าเขามาช่วยเราแล้วเอาภาระเอาเนี่ยปวดเอาเอาความปวดหัวตรงนี้ไปไปให้หมดได้นะครับนั่นแหละคือบริษัทเรา
ความเชี่ยวชาญทาง E-commerce ทำให้ธุรกิจมีโอกาสทำงานร่วมกับแบรนด์ระดับโลกมากมาย ทีนี้ไปฟังความเห็นของทางฝั่งของเจ้าของสินค้ากันบ้างดีกว่านะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ลงทุนทำการขายของออนไลน์ด้วยตัวเอง
I think um, we live in a, in a VUCA world, a very volatile, ambiguous uh, world, very fast-paced. It's, it's incredibly important for L'Oreal to stay consumer-focused, to have consumers at the heart of everything we do. So across our business, we, we really value strong partnerships, you know, and in the digital space, that's partnerships with Google, with Facebook, with aCommerce. And these partners bring skills and insights, infrastructure and support uh, to L'Oreal to help us really connect with consumers. So I really think in today's world, strong partnerships is the way to go to, to, to win in the market and con- uh, connect with consumers better. We partner with aCommerce across a number of areas. I think uh, obviously the, the logistics and the, the servicing, the last mile of the consumer uh, purchase on e-commerce is a, is a key area. Equally, uh, we work with them around performance marketing, so uh, targeting the right consumers with the right messages to grow our e-commerce business, uh, and also as a partner to uh, maintain and manage our online shop-in-shops. E-commerce business is growing exponentially. It's uh, still relatively small in the grand scheme of our overall business. However, the growth is, is, is fantastic, and over the next five years, it's going to be uh, probably the biggest contribution to our total growth as a company. So going very well. We're always more ambitious or ambitious for more, but uh, very happy with our progress to date.
จึงสังเกตว่าเวลาที่แบรนด์ใหญ่ๆ จะจับคู่ธุรกิจกับใคร เขามีวิธีการคัดเลือกอย่างไร
Look, I, I think uh, with any good partnership, there has to be a, a natural fit. There has to be a, a shared objectives and ambitions. Um, we have a huge ambition to, to grow the digital part of our business, to grow the e-commerce side of our business. And I know that uh, for a company like aCommerce, they also share this passion about growing the whole ecosystem in Thailand and in Southeast Asia. So I think the biggest thing for me is this, this mindset, this shared ambition of, of wanting to do something new, different, exciting together.
แล้วคุณทอมคิดว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากธุรกิจ สี่ ธุรกิจที่ผ่านมาค่ะ คิดว่า aCommerce จะประสบความสำเร็จเท่าวันนี้ไหมคะ
มีความสำเร็จแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะช้ากว่านี้หน่อย หรือว่าลำบากกว่านี้หน่อยนะครับใช่ไหมครับแต่แต่จริงๆแล้วคือทีมของเราเนี่ย
ค่ะ
ชอบ แก้ไขปัญหาชอบสร้างธุรกิจที่
ค่ะ
you know อาจจะ challenge ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่คิดใหญ่อยู่แล้วนะครับมี vision ใหญ่ตลอด
ค่ะ
เราชอบครับเราเราเราชอบอาเซียนเราคุ้นเคยกันมาสิบสี่ ปีแล้วนะครับเรา ไม่ได้มีเจ้าเยอะนะครับที่รู้จักทุกตลาดเลยแบบเรานะครับตอนนี้เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยสร้างสี่ธุรกิจ แล้วก็ลงทุนกับอีกเจ็ดถึงแปดธุรกิจเนี่ยในอาเซียนเรารู้หมดเลยว่าพฤติกรรมของทั้งแบบฝ่าย business หรือฝ่ายผู้บริโภคนี้เป็นยังไง นะครับเราก็มั่นใจกับตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าถ้ามองว่าอินเดียหรือจีนหรืออเมริกาหรือยุโรปเนี่ยนะครับค่อนข้างไปได้ไกลแล้วมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ในอาเซียนเนี่ยเรามีโอกาสที่เป็นเจ้าเดียวได้ที่เป็นอันดับหนึ่งได้ตอนนี้ก็เลยอยากจะ แบบแข็งแรงที่นี่เลยนะครับทำให้ธุรกิจเรามั่นคงที่นี่ได้
นี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำสตาร์ทอัพของคุณทอมและทีม aCommerce เท่านั้นนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะยังอยู่กับ aCommerce และออกเดินทางไปยังจาการ์ตาร่วมกัน เพื่อเผยทุกกลยุทธ์การบุกตลาด E-commerce อาเซียน รับรองสนุกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้หวันขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับรายการ Startup Journey ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีค่ะ
ว่าเราจะขยายธุรกิจ ไปฟิลิปปินส์กับอินโดก่อน นะครับอันนี้ประเทศที่ลำบากมากประเทศที่เราเป็น first mover ได้ ใช่ไหมครับประมาณนั้นก็ความลำบากความกล้าของเราเนี่ย Story นะครับของ mission ของเรา vision ของเราเนี่ยมันทำให้ value ของธุรกิจเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ ต้องครบต้องครบอาเซียนให้ได้ เพราะว่าแบรนด์หรือว่าแบรนด์ใหญ่ที่เราดูแลอยู่เนี่ยเขาเห็นว่าเราเป็นเจ้าเดียวในประเทศที่ทำได้หมด ถ้าเราเป็นเจ้าเดียวในอาเซียน โดยที่ดูแลแบรนด์ของเขาได้ใน หก ประเทศหลักของเขาเนี่ยเขาเราจะได้เปรียบแน่นอน อินโดเนี่ยทำไมเป็นประเทศที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
Oke, besok syuting.